อันนี้อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
ฟลายชีทครับ
ฮะ
สำหรับฟลายชีทสำหรับกางเต็นท์ตกปลา
ไฟชีสำหรับการเป็นตกปลา
และบวกกับแคมปิ้งก็ได้นะครับนี่ ใครสายรักธรรมชาติต้อง จัดไป
โอเคเดี๋ยวจะมาดูวิธีการกาง
เดี๋ยวต้องมีผู้ช่วยครับ
ช่วยเอาไลน์มาช่วยหน่อย
ได้ มัน เอามาจับนี้ก่อน
นี่แหละบ้านเดี๋ยวเราจะกางเต็นท์ให้ดูนะครับอันนี้มันเป็นเอ่อไว้สำหรับ
ฟลายชีทฟลายชีทกันฝน
ไฟชีทกันฝน ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่สั่งมาจาก Shopee
เออราคา
พันห้าห้าสิบบาท
พันห้า
เอาแบบพอใช้งาน
ห้องดูจะติดอย่างไว้เนี่ยไม่ได้ใส่เกง
โดนแบนเด้ เฮ้ยมันถูกมุมเปล่าวะอะไร
ถอดหมวกออกได้ด้วยพี่เนี่ย
เออ
ถอดหมวกออก เนี่ย กระตุกเข้าไป
ต้องมีหมุดปักหรือเปล่าเฮ้ย
นี่
มี
นี่
มันต้องกลางไอ้นี่เข็มอ่ะ
มีหมุดมาให้ไหมเนี่ย
มี
นี่เป็นอย่างนี้
ลายขยับไปนั่นอีกดีนะ ขยับไปนู้นอีก เออ
กลายเป็นอย่างนี้
ต้องมีคนมาจับเนี่ย
จับ
ใช่
จับ
จับก่อนอุปกรณ์มันยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าเสามันไม่ได้มีตัวล็อก ล็อกหัวนี้กับล็อกหัวนั้น
เอาเอาประมาณใกล้ให้
พี่จุกพลาสติกนะพี่ไม่ครอบลงไป
เดี๋ยว มือใหม่หัดกลาง อืม
เชือกสีสวยนะ
โอ้ยมีเชือกแถมมาให้ด้วย
เชือกแถม
ไอ้เชือกคุณขาดแล้ว
อ๋อนี่นะ
แปลกนะเราคือไม่ไปกลางดินมากลางหินเนาะ ตอกสมอลงมานะ
เลยกลางโชว์ให้ดูกันเลย
ลายขยับไปอีกได้ไหม
เอาต้อมๆก็ได้พี่ พื้นที่ไม่พอ
อืม
โอ้นี่ผืนใหญ่นะเนี่ย
นี่ประมาณห้าเมตรหรอครับนี่ ห้าเมตรอะห้าเมตร
สามเมตรคูณห้าเมตร
มีหมุดมาให้ด้วย
มีอะไรต่อกว่าวะ
แถมหมุด หมุดมาให้แต่ไม่ได้แถมค้อนนะ
มา
เอ้าปักง่ายแค่เลยเหรอ
นี่แหละปัญหาครับ
ปัญหาคือค้อน
โอ้ ว่างก็ถือที่เลย จะได้ทำ
อ๋อไม่มีพี่มีแต่เกียงเลย เออเกียงได้ปะ อ๋อ อ๋อ แข็งก็ยังแข็งอยู่ เดี๋ยวมาเพาะนะลูก นะ
อ๋อมันจะมีจุดไอ้ที่ว่าให้เสียบหลักเข้าไปกลางๆเลยใช่ไหม
อืม เชื่อศาสตราจารย์เนี่ย มันจะโดนแบนแหละผู้ช่วยช่างเนี่ย
เออครับ
ช่วยกันได้ อ๋อมีจุดที่เสียบอยู่ตรงนู้น
อ๋อมันต้องล็อกนี่นี่หว่า
นี่สายแคมป์อ่ะ
ใส่แคมป์ครับ
ไปลองที่เกิดกระเสียวเลยนะ
เอามาให้ลูกแกนอันนึง ให้ลูกแกน
ไอ
แกนเอาไปแล้วถือว่า
สายที่เขาทำมาสีเข้มกันไหนรู้แล้วเพราะเวลาเราทำตอนมงตอนมืดอะไร กลัวคนเดิน เกี่ยวด้วยมั้งใช่ไหม
ใช่
น่าจะใช่ด้วยเหตุผลนี้เลย
ตั้งวงตั้งวง อืม
ไปเลยลายแล้วคราวนี้ต่อข้าง ลายต่อข้างนู้นตรงกลางก่อน ตอกเนี่ยลายดึงไปนู้น ดึงไอ้เนี่ยไปนู้น ดึงข้างเนี้ยลาย พอไหมลุงอันหนึ่ง ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเอาไว้ไว้นี่ไว้นี่นี่แต่ต่อตรงนี้ต่อโอ้ นู่นน่ะนู่นน่ะ นู่นน่ะอันนึง
อืม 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 เดี๋ยวจะทำแบบให้ไม่ไม่ให้มันโยกให้ดู
ไม่โยกหรอเดี๋ยวเชือกนี้ไม่โยกแล้ว อ๋อเดี๋ยวขึ้นไม่ได้
นี่เราตั้งใจจะเอามาทำอะไรเพื่อน
ตกปลาครับ
ตกปลา
อู้
กระโดดลาน อ๋อกลางกลางสี่ทิศ สถานยายไปด้วยเพื่อน
ครับ
ไม่อยู่ที่นี่
นี่กลางสี่ทิศ
ไอ้ตัวนั้นมันเป็นตัวมันหรือว่ามันเป็นเทคนิคอะไรต่างหากหรือเปล่า
ไหน ตัวไหนครับ
ที่คุณถืออยู่
ตัวล็อกเชือกครับ ลายขึงก่อน ของเลยลาย
มาดูฝั่งนี้ก็ได้
เออ ของแล้วรูด
ก็ผมไม่รู้
ของก่อนของก่อน ตั้งได้ไม่เป็นไร
ไหนไหนไหนขอดูตัวล็อกเชือกหน่อย เนี่ยนะ
ใช่ เอาคล้องไว้คล้องไว้คล้องไว้ไว้
แล้วมันจะล็อกอยู่ได้ไง
ล็อกอยู่ มันเลื่อนก็ล็อกเลย
เอ้า
มันเป็นอัตโนมัติ
เหรอ เพิ่งเคยเห็นว่าอ๋ออย่างนี้เองก็เนี่ย
ข้างนี้สั้นไปว่ะ เดี๋ยวนะ ไหนเอาหน้ามาต่อพี่หน่อยดิปล่อยเลย
อืมเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ มันปกไหม
อืม
เนี่ยเอา
นี่ล็อกเลย
เรา แสดงความเถื่อนในการรักลูกได้ จะเอาทรายได้ไปไปหา
เอ็นกลับเลย
เยอะเยอะ
อ่ะพอไหม
ที่ต้องมาแต่งตัวนี้
พอไหม
อ่ะนี่ก็ได้จะเลื่อนเสาได้อยู่
เออ เออยึดนี่ ปล่อยเลยได้ไหมลายปล่อยเลย ยึดตัวนั้นยึดกว้างๆเลยนะ
เนี่ยนะ
อืม นี่แหละ สองตัวเลยทีนี้
มุดตัวหนึ่งอ่ะ
นี่ไง
อีกตัว
ต้องกางต้องกี่จุดเนี่ย
หนึ่ง หกเจ็ดแปดจุด
มุดอีกตัวหนึ่ง
อยู่ไหนวะ
อย่างนี้นะครับกระจก
เออ เอาท่าเลย อยู่ด้านในได้เลย เท่าไหร่เนี่ย
พันห้าห้าสิบ
พันห้าห้าสิบ
อย่าดึงอย่าดึงเชือกอย่าดึงเชือก
มีแผนกเทสนะ แผนกเทส
โอเค
ใช่โอเคไว้สำหรับ
เออ
นกตกปลาออกแคมปิ้งมาจากได้นะครับ แผนกเทสให้เรียบร้อย
อืม
สี่มุมนี้มันต้องดึงทะแยงไปนี่
ใช่
ต้องดึงสี่มุมนี้ทะแยงให้ได้ก่อนแล้วค่อยดึงกลางทีหลัง
แมน พื้นที่มันจำกัด
ครับจำกัดไปไม่ได้
ครับผมอันนี้คือเป็นคลิปที่ รีวิวนะครับ ฟลายชีทสั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับในราคา หนึ่งพัน
Shopee Shopee
อ่า Shopee หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเราจะมากางให้ดูเลย ว่าเขาโอเคหรือเปล่านะครับพอจะกันฝนกันอะไรได้ไหม นะครับมีจุดยึดจุดยึดทั้งหมดแปดจุดนะฮะ
เราสามารถร่นได้เตี้ยกว่านี้นะครับแต่นี้พื้นที่จำกัดได้ครับร่นเสาลงให้เตี้ยลงมา
ได้เหรอ อ๋อ อ๋อ
เราจะเอาไอ้ตัวเนี้ย จากหูเนี่ยให้ถึงพื้นดินก็ได้เลยครับ
อ๋อคือเราสามารถลดระดับความสูงได้นะครับ กางเป็นเต็นท์ก็ได้ตัวนี้
การเป็นเต็นท์ลงลงมาเลยก็ได้
อือฮึ นี่ทำให้ดูเลยนะครับ
เราต้องกดนี่ไง
หลายคนที่สงสัยเออเพิ่งนึกออกเราจะเอาไว้กางกินเหล้า กลางแจ้งก็ได้ นะครับสูงสุดมันมีปรับระดับได้สามระดับ แม้จะต่ำสุดแล้วก็เป็นเต็นท์ได้ด้วยเลย พกพาง่ายสะดวกด้วยนะผมว่า
อ๋ออันนี้แค่นี้ครับพื้นที่จำกัด
โอเค เรากำลังจะเก็บแล้วนะครับส่วนคนถ่ายไม่เกี่ยว ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ที่ติดตามรับชมนะครับผม